คืออะไรชิ้นงานนี้วันนี้ขายสมุดปราการขายโรงเรียนวัดสวนส้มอีกแล้ว ชิ้นงานนี้ได้มาจากคุณครูนงนุชลอยหาโรงเรียนวัดสวนส้ม คุณครูบอกว่าอันนี้เป็นสื่อการสอนนะคะครูมิ้งเป็นสื่อการสอนที่ให้นักเรียนไป สื่อการสอนที่ให้นักเรียนนั้น ค้นเองหาเองอ่านเองนะคะ หาจากไหนหนังสือพิมพ์แล้วก็มาสร้างเป็นอะไร คำแล้วก็ทำไมคะ อ่านให้ครูฟังเพราะเขาบอกว่า อ่านเองค้นเองหาเองอ่านเองดังนั้นคำที่มาอ่านให้ครูฟังจะต้องเป็นคำที่นักเรียนหามาติดไว้เป็นสายสร้อยอันนี้จะต้องเป็นคำที่นักเรียนทุกคนอ่านได้เพราะนักเรียนไปหามาเองหาจากหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะ แล้วทำยังไงครับคุณครูถึงได้อย่างนี้ก็นำกระดาษอะไรคะ กระดาษสี เดี๋ยวให้ดู ค่ะกระดาษสีธรรมดาเนี่ยกระดาษสีอะไรเศษกระดาษนี่ครูมิ้งมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้เห็นไหมคะเศษกระดาษเราก็เอามาตัด วงกลมด้วยเหรียญ10นะ เหรียญ10มาดูสิว่าจะออกมาเป็นยังไงที่สำคัญขอบนักเรียนใช้อะไรคะ ใช้ สีดำนะคะใช้สีดำมาตัดแบบนี้ออกมาในลักษณะอย่างนี้เป็นวงกลมนะคะเว้นขอบไว้หน่อยนึงก็ดีเวลาตัดอันนี้ครูมิ้งให้เพื่อนบ้านตัดให้ เว้นขอบหมายถึงว่า ขอบมันจะได้มีสีเขียวออกมาหน่อยนึงใช่ไหมคะ นึกออกไหม เวลาตัดถ้าสมมติเราวงกลมแล้วเนี่ยเราตัดให้มันเหลือขอบไปหน่อยนึงมันจะสวยนะคะเสร็จแล้วเอาไปไหน เอาไปไหนคะ เอาไปร้อยเป็นพวงมาลัยเหรอคะ เอาเขาไปติดไว้กับ เชือก ไม่ใช่เชือกผูกคอตายนะ <laughs> ครูมิ้งอะชี้โพรงเลยไม่ได้ชี้โพรงพูดเล่น เชือกอะไรคะเนี่ยเชือกที่ เชือกสายเขาบอกเชือกที่ใช้ห่อพัสดุหรือเชือก เขาเรียกเชือกด้ายดิบเชือกอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายไม่เชือกอันนี้ก็ได้เชือกอะไรก็ได้ที่บ้านนักเรียนมีเศษวัสดุเหลือใช้นำมาทำไงคะติดประกบกัน ให้ได้เป็นสายสร้อยคล้องคอโชะ หนึ่งเส้นใครจะทำเป็นดอกไม้ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นวงกลมตัดเป็นดอกไม้ได้ไหมคะตัดเป็นดอกไม้แล้วก็มาห้อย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 ที่คอแล้วก็ทำยังไงคะคุณครูขา ให้ นักเรียนนำหนังสือพิมพ์ มีไหมที่บ้าน มีครับมีครับนะคะ เลือกหาคำ เลือกหาคำที่นักเรียนทำไมครูมิ้งบอกเมื่อสักครู่ที่นักเรียนอ่านออกนะคะอ่านออกเพียงหนึ่งพยางค์ ในสร้อยเส้นนี้หนึ่งพยางค์พอถ้าคุณครูมีหนังสือพิมพ์แค่นี้คำอะไรคะหนึ่งพยางค์ดี คำว่าสง ฮะ คำว่าปีเพื่อนบอกว่าปี ปีก็ได้แต่ว่าดูตัวมันใหญ่คุณครูขาขอเลือกใหม่ได้ไหมเลือกใหม่ดีกว่า มาหน้านี้สิหนังสือพิมพ์มีประโยชน์เยอะแยะหน้านี้อะไรดี เพื่อนก็บอกว่าคำว่าไหนโปรดไหนโปรดอยู่ที่ไหน คำว่าอะไรดีคะ
เป็น
คำว่าเก่าก็ได้คำว่าแรกก็ได้คำว่าใหม่ก็ได้คำว่าง่ายก็ได้คำว่าเป็นก็ได้คำว่ามือก็ได้เพราะว่าเพียงแค่หนึ่งพยางค์แล้วมาติดลงใน สร้อยเส้นนี้ หรือ คุณครูครับไม่เอาสร้อยเป็นลูกชิ้นได้หรือเปล่า วันก่อนมีปลายทางมีคุณครูปลายทางถามครูมิ้งว่ารูปที่ครูมิ้งถ่ายตอนที่ไปสุพรรณนะสวยจังเลยแขวนอีก น่าจะเป็นสื่อการสอนเนาะใช่แล้วเป็นสื่อการสอนได้แล้วครูมิ้งก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะนำมาให้นักเรียนทำนะคะแบบนี้หรือจะเป็นลูกชิ้นปิ้งไม่ไหม้ <laughs> นะคะ ได้5 คำอันนี้ไหมลูกชิ้น5 คำนะคะด้านหลังก็5 คำ1 พยางค์เสร็จแล้วนักเรียนก็มายืนที่หน้าคุณครูเมื่อหาได้แล้วหนักแม่ลูกสั้นกลับใครชาติพ่อแขนอาหารเอาไปเลย10 คะแนน ยากไหม คำที่อ่านได้ คำที่สนใจอ่านได้จัดมาเลยนะคะ อันนี้คือคำที่1 พยางค์ต่อไป แล้วถ้า2 พยางค์มันจะติดพอไหมคะคุณครูไม่พอ2 พยางค์คุณครูนงนุชบอกว่า ทำเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะครูมิงเป็นไรคะโชะโชะ มือทำยังไงดีวาดยากนะมือยากไหมมือ ครูครับเอามันแปะลงไปในกระดาษมือผมนี่แหละแล้วก็ทำไงคะ เอากรรไกรตัดเลย อะไร เอาสีมาวาดตามมือหรือบางคนบอกว่าไม่เอาหรอกมือเราไม่เท่เราวาดเองเลยให้เป็นมือยักษ์เลยมือตุ๊กตุนมือเท้าแมวเท้าสุนัขก็ว่าไปได้หมดแล้วก็มาติดในนี้ นะคะด้านนี้10 คำด้านนี้10 คำ คำนี้ด้านนี้2 พยางค์ด้านนี้3 พยางค์กี่ชิ้นละงาน1 พยางค์เป็นสร้อย ใช่ไหมคะกี่คำดี 25 คำ หลายคำเลย20 ลูกก็ต้องเป็น40 คำเพราะต้องติด หน้าหลัง เข้าใจไหมคะง่ายๆอันนี้1พยางค์เพราะเรารู้จักคำ1พยางค์แล้วส่วนทางนี้2พยางค์10คำ3พยางค์10คำอ้าว2พยางค์แบบไหนครูขา2พยางค์มีคำว่าอะไรบ้าง มาดูซิอ้าวเมื่อสักครู่ก็หาได้ไหมหน้าเดิมเนี่ยได้ไหม หนังสือพิมพ์หน้าเดิมเมื่อสักครู่ไปดูสิคะ มีไหมคำที่มี2พยางค์
มีครับโครงการครับ
คำว่าอะไรคะ2พยางค์คือคำว่า โครงการเวลานักเรียนหาได้นักเรียนอย่าขีดเหมือนครูนะถ้าขีดแล้วไปตัดแล้วไม่สวยนักเรียนทำไมเลยคะตัดเลย โครงการหรือคำว่าอะไรอีก คำว่าอะไรตรงนี้ มือโปรได้ไหมมือโปร มือโปรหมายถึงว่ามือชั้นเยี่ยมเลยหรือไปหาต่อ เป็นลูกชิ้นได้ไหม ลูกชิ้นก็ได้ ต่อไปหน้านี้หน้านี้บ้างหน้านี้บ้างเดี๋ยวขออนุญาตพับหนังสือพิมพ์มาดูซิคำที่มีสองพยางค์มีอีกไหมหน้านี้ อะไรคะเพื่อนบอกว่าประกัน เวลาเราตัดเราก็ตัดมาแบบนี้ประกันโชะโชะโชะ คำว่าอะไรคะ มั่นใจ
มั่นคง
มั่นคงเก่งมาก ฮะ ทุกชนิดเป็นกี่พยางค์ทุกชนิด
สามครับ
แล้วเป็นคำไหมทุกชนิด ถ้าชนิดเฉยๆได้ทุกชนิดมันยังฟังทะแม่งทะแม่งอยู่ อันนี้คือสองอ้าวถ้าสามพยางค์คำว่าอะไรบ้างสามพยางค์ ดูซิหน้านี้แหละเห็นไหม
กันภัย
คำว่าประกันภัย
คีภัย
อัคคีภัยทำไมจะไม่ได้ อัคคีภัยหมายถึงอะไรคะภัยที่เกิดจาก ไฟ แล้วอะไรอีก
ประกันภัย
มีอีกไหมเห็นไหมหน้าเดียวมีได้ทั้งหลายคำอะไรอีกคะ อันนี้อะไรอ่านว่าไงเนี่ย มีได้ไหมล่ะเบ็ดเตล็ดได้เปล่า เบ็ดเตล็ดก็คือทั่วๆไป เบ็ดเตล็ดกี่พยางค์ สามพยางค์เห็นไหมได้ตั้งเยอะแล้วนะคะ แล้วมีอีกไหม มีอีกไหม น่าจะมีอ่ะเปิดไปหน้าไหนดีนะ หน้านี้ก็ได้ตรงนี้ก็ยังมีอีกเห็นไหม อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนี่อยู่ตรงนี้ อะไรเอ่ย
สงครามราคา
อะ สงอะไรสงครามกี่พยางค์สงคราม แล้วอะไรอีก ราคากี่พยางค์ แล้วอะไรอีก ตลาดกี่พยางค์ตลาดขายได้ไหมไม่ได้ตลาดตรงนี้ก็ต้องขายปลีก คำว่าเสี่ยงกี่พยางค์เสี่ยง
เสี่ยง
หนึ่งพยางค์คำว่าขาดทุนกี่พยางค์
สองพยางค์
คำว่ามากกว่ากี่พยางค์หรือจะใช้คำว่ามากเฉยๆกี่พยางค์
หนึ่งครับ
กำไรกี่พยางค์ อ๋อยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะงานชิ้นนี้ครูมิ้งให้เวลาไปทำ อ่ะบอกมาขอเวลาเท่าไหร่1 เดือน
หนึ่งเดือนครับวันจันทร์ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่23เอาอย่างนี้ ต้นเดือนหน้านะคะคนนักเรียนปลายทางก็แล้วแต่เดี๋ยวให้ดูงานให้ดูอีกนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึง นอกจากลูกชิ้นแล้วเป็นไอศครีมกลมๆก็ได้ เป็นรูปหัวใจและใช้อะไรมาติดคะ ไม้ไอติมอันนี้ก็เป็นอะไรคะ ดอกไม้ก็ได้อันนี้เป็นรูปอะไรเนี่ย ก็ได้ไหมได้ทั้งนั้นแหละแต่นักเรียนจะทำมาแต่ที่สำคัญต้องให้ครบ คำที่1พยางค์คุณครูให้20คำ2พยางค์ให้10คำ3พยางค์ให้10คำเอาเช่นนี้แล้วกัน สิ้นเดือนต้นเดือนหน้าทุกคนต้องมาสอบอ่านกับครูมิงส่วนปลายทางแล้วแต่นะคะแล้วแต่คุณครูจะกำหนดหรือจะพร้อมครูมิงก็ได้ถ้าใครไม่ทำงานส่งต้องเจอ <laughs> นะคะอ้าวเข้าใจไหมตกลง เข้าใจนะคะเอาละค่ะวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องพยางค์และคำนะคะแล้วไปหาคำที่นักเรียนสนใจสามารถอ่านได้มาสอบอ่านกับคุณครูค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ